สวัสดีค่ะ เจอกับจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ คลิปที่ 150 แล้วจ้า แป๊บเดียวเองนะคะ วันนี้ตามคำเรียกร้องที่มีคอมเมนต์ถามค่อนข้างจะเยอะคือ มีท่าไหนที่ช่วยเรื่องออฟฟิศซินโดรมไหม วันนี้จัดให้เต็ม 1 คลิปเลยนะจ๊ะสำหรับแก้ปวดเมื่อยสำหรับคนที่ มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ อาจจะแบบปวดหลังปวดไหล่ปวดต้นคอ นั่งทำคอมนานๆทั้งวันอยู่ในท่าเดียวนานๆซ้ำๆปวดหลัง ปวดสะโพกอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ให้ 1 คลิปเต็มๆค่ะ แต่ว่าต้องทำบ่อยๆนะคะ ต้องฝึกท่าของวันนี้บ่อยๆ จะได้แก้ได้นะคะ จะได้หายขาดได้นะคะ ไม่ต้องทานยาอีกแล้วเนาะ ไปดูกันเลยมีท่าอะไรบ้างจ้า บนส้นเท้าตัวเองนะคะ เอาเข่าออกจากกันเล็กน้อยนะคะ ทำมือเป็นรูปถ้วยนะคะ ยืดมือให้ยาวนะคะ เอามือไป วางที่แมทนะคะ และเอาหน้าผากวางที่แมทนะคะ ทีนี้หายใจเข้ากลับมาที่ท่าคลานนะคะ แอนหลังขึ้น ยืดมองเพดานนะคะ โก่งทีนี้หายใจออกโก่งหลัง ก้มหน้า เอาคางติด หน้าอกนะคะ ทำท่านี้สัก 3 ครั้งก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปท่าต่อไป อันนี้คือการวอร์มของวันนี้นะคะ ทีนี้นั่งลงนะคะ เอาขาซ้ายไปด้านหลังขัดเข่าซ้ายไป นั่งขัดเข่าชี้ฟ้านะคะ ก้นสองข้างให้โดน พื้นเต็มๆนะคะ หายใจเข้ายืดสันหลังขึ้น หายใจออกยืดมือขึ้นข้างบนเพดานค่ะ หายใจออกเอาแขนขัดเข่าไว้นะคะ มืออีกข้าง วางด้านหลังได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือต้อง สะโพกติดพื้นทั้งสองข้างนะคะ ท่านี้ทำต่อเนื่องได้ง่ายเลยนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนข้างได้เลยนะคะ ตั้งเข่าขวาขึ้นนะคะ หายใจเข้าโยกแขนขึ้นบนเพดาน หายใจออกบิดลำตัว เอาแขนขัดเข่าไว้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งวางไว้ที่ ด้านหลังเพื่อเป็นการพยุงตัวได้นะคะ หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ แยกเท้า เท่าสะโพกของเรานะคะ เอามือ ไว้ด้านหลังค่ะ ให้ปลายนิ้วหันหาตัวเองนะคะ จากนั้นกดเท้ากับพื้นนะคะ ให้แน่นค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกขึ้นช้าๆ ก้มศีรษะลงไป เงยหน้าขึ้นหาเพดานนะคะ ถ้าไหวยกสะโพกขึ้น สูงๆค่ะ ท่านี้5ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก พอครบ5ลมแล้ว ค่อยๆหย่อนสะโพกลงที่พื้นนะคะ จากนั้นเหยียดขาค่ะ ท่าต่อไปค่ะ นอนลงไปนะคะ นอนแล้วยกเข่าขวาขึ้นมาชิดอกค่ะ หายใจเข้า เอามือประคองที่หน้าขานะคะ หายใจออก ยกศีรษะขึ้น หาเข่าค่ะ พอยเท้าไว้ตลอดการที่ทำนะคะ 5ลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก วางศีรษะกลับลงไป มือซ้ายจับที่หน้าขาค่ะ มือขวากางออกไปค่ะ ทีนี้บิดเข่าไปด้านตรงข้ามกับแขนขวานะคะ ค้างท่านี้ไว้5ลมหายใจนะคะ แล้วค่อยๆเหยียดยืดขาออกไปเปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าขาซ้าย ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ มือประคองหน้าขาค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้นมา หายใจเข้า ใกล้เข่านะคะ 5ลมหายใจเช่นเดิมค่ะ เมื่อครบ5ลมหายใจแล้ว วางศีรษะลงไป เหยียดยืดแขนซ้ายออกไปทางด้านซ้าย มือขวาประคอง เข่าแล้วหมุนบิดไปทางด้านขวาหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ ค้างไว้ท่านี้อีก5ลมหายใจ อย่าให้หัวไหล่ซ้าย ออกจากพื้นนะคะ พยายามให้ติดพื้นไว้นะคะ พอครบ5ลมหายใจแล้วค่อยๆกลับมาตรงกลางค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยกเข่าขวาขึ้นมาแนบหน้าอกไว้ หายใจเข้า ยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าเช่นเดิมค่ะ 5ลมหายใจยกอกขึ้นไปหา หัวเข่าไว้นะคะ พอครบ5ลมหายใจแล้วนอนลงไปค่ะ เอามือขวาจับเข่าขวา มือซ้ายวางที่หน้าขาซ้ายค่ะ พอยเท้าทั้งสองข้างนะคะ อยู่ในท่านี้5ลมหายใจค่ะ ให้สะโพกซ้ายติดพื้นไว้นะคะท่านี้ พอครบ5ลมหายใจแล้ว กลับมาตรงกลางค่ะ ยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า เอาศีรษะก้มหาเข่าแล้วก็หายใจออกวางลำตัวลงไปค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ จากนั้นหายใจเข้ายกอกยกลำตัวขึ้นมาหาเข่าค่ะ อย่าลืมพอยเท้าทุกครั้งที่ทำนะคะ เมื่อครบ5ลมหายใจแล้วเรานอนลงไปค่ะ มือซ้ายดึงขาซ้ายออกด้านข้าง มือขวาแตะหน้าขาขวาไว้นะคะ พอยปลายเท้าไว้นะคะ อยู่ท่านี้อีก5ลมหายใจ หันหน้าไปทางด้านขวานะคะ บิดสะโพกไว้ เมื่อครบ5ลมหายใจแล้ว ดึงขาซ้ายกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วประสานมือยกตัวขึ้นอีก1ครั้ง เป็นท่าผ่อนคลายนะคะ ใครที่นั่งทำงานมาทั้งวัน ออฟฟิศซินโดรมจะช่วยได้นะคะ ทุกๆท่าเราจะทำประกอบกันนะคะ กับลมหายใจนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆสำหรับท่าแก้ปวดออฟฟิศซินโดรมสำหรับซีรีส์ในวันนี้นะคะ อย่าลืมทำซ้ำบ่อยๆนะคะทำติดต่อกันสัก 7 วัน แล้วจะเห็นความแตกต่างว่าเริ่มดีขึ้นอาการไม่ปวดแล้วนะคะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ